เรื่องเล่าเช้านี้ 6:50 น.นะครับจบเรื่องกรณีเทควันโดน่าจะจบลงอย่างสวยงามหรือไม่ประการใดเดี๋ยวรอดูวันนี้นะครับ
ค่ะ
บ่าย 3 โมงนะครับคุณปรีชาต่อตระกูลอุปนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่านัดหมายกับน้องก้อยรุ่งระวีขุระสะ และก็นักเทควันโดสาวอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเคยปรากฏอยู่ในคลิปซึ่งแสดงความรู้สึกเป็นคลิปเสียงเนี่ยนะครับร่วมกับน้องก้อยรุ่งระวี
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์กระทบกับโค้ชเช ลงโทษ และทำให้น้องก้อยเนี่ยไม่พอใจ แล้วก็รวมถึงนักเทควันโดอีกคนหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับ
ก็คือคาสซานดรา ฮาเลอร์นะคะเป็นนักเทควันโดทีมชาติอีกคนหนึ่ง
ทั้งสองคนนี้มีรายงานนะครับโดยคุณปรีชาต่อตระกูลระบุว่าจะเข้าพบกับโค้ชเช วันนี้นะครับบ่าย 3 โมง โดยที่ทั้งคู่นั้นคุณปรีชาก็แนะนำนะครับว่าให้ถือดอกไม้มาด้วย
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการแสดงออกถึงสิ่งที่ดีงามที่ลูกศิษย์พึงจะมีกับครูบาอาจารย์ โดยที่ตอนแรกเนี่ยมีข่าวนะครับว่าจะให้ถือดอกไม้มาขอขมา ปรากฏว่าคุณแม่ของน้องอีกคนนึงเนี่ยน้องไบรท์ก็คือคุณแม่ของน้อง
คาสซานดรา ฮาเลอร์ค่ะ
โทรศัพท์มาถามว่าจะให้ขอขมาหรืออะไรอย่างไรคุณปรีชาก็เลยส่งข่าวว่าเข้าใจผิด ไม่ได้แปลว่าจะให้มาขอขมากันแบบตั้งใจสั่งให้มาอย่างนั้น ถือดอกไม้มาก็คือมาในฐานะลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ แล้วเสร็จสุดท้ายเนี่ยโค้ชเชเนี่ย ยังไงก็เป็นครู
ค่ะ
ขณะที่เด็กเมื่ออยู่กับครู อยู่กับโค้ช คุณปรีชาเชื่อว่าด้วยความเป็นลูกศิษย์ที่ครูบาอาจารย์เคยสั่งสอนมา ก็เชื่อว่าจะมีความเข้าใจกันเกิดขึ้น และคาดหมายนะครับว่าให้เอาเสื้อผ้ามาด้วยทั้งสองคน
เตรียมตัวฝึกซ้อม
เตรียมตัวเลย
ค่ะ
เอาเสื้อผ้ามาด้วยเพราะหลังจากพูดคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่ากลับเข้าแคมป์ทีมชาติ เตรียมฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันยูทโอลิมปิกและก็เอเชียนเกมต่อเนื่องไปเลย อุปนายกสมาคมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ขณะที่ในส่วนของน้องก้อยเองนะครับเมื่อวานนี้ เจ้าตัวบอกว่าได้ฟังคำแถลงของโค้ชเชแล้วจิตใจก็ดีขึ้นเป็นอย่างยิ่ง ยืนยันว่าไม่ติดใจโค้ชเชถึงความเรื่องราวที่ผ่านมาอีกแล้ว น้องก้อยบอกนะครับว่าหลังการแถลงข่าวของสมาคมและโค้ชเช อุปนายกก็คือคุณปรีชาโทรศัพท์มาพูดคุยกับตนและครอบครัวเพื่อปรับความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็นัดน้องก้อยกับครอบครัวเข้าไปพูดคุยปรับความเข้าใจกับโค้ชเช วันนี้นะครับบ่าย 3 โมง โดยอุปนายกสมาคมปรีชาระบุว่าพร้อมจะให้โอกาสกลับมารับใช้ชาติในนามทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง เจ้าตัวบอกนะครับน้องก้อยว่ายินดีที่จะกลับมารับใช้ชาติ วันนี้ก็จะเดินทางไปที่สมาคมเพื่อขอโทษโค้ชเชกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คืออันนี้เนี่ยน้องก้อยพูดเองนะฮะ ว่าน้องจะไปขอโทษโค้ชเชกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอยากจะบอกโค้ชเชว่าที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ และก็รู้เท่าไม่ถึงการ ขณะที่ความสัมพันธ์กับนักกีฬาในทีมเนี่ยกลัวจะเกิดปัญหาหรือไม่ประการใด น้องก้อยบอกนะครับว่าตนจะต้องปรับความเข้าใจกับนักกีฬารุ่นพี่ แต่เชื่อว่ามีนักกีฬาหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คงจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างไรซึ่งตนก็มีอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมา คิดว่าคงจะไม่มีผลกระทบกับการฝึกซ้อมร่วมกัน จากนี้เป็นต้นไปก้อยเนี่ยบอกว่า
จะมุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อที่จะเตรียมตัวแข่งขันในรายการเอเชียนเกมในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
แล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าได้ปรึกษากับครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พ่อแม่ก็พร้อมจะให้กลับมารับใช้ชาติ โดยพ่อกับแม่ยังได้เตือนตนเองด้วยว่าให้เก็บเรื่องส่วนตัวเอาไว้แล้วก็ทำหน้าที่รับใช้ชาติให้เต็มที่ พ่อกับแม่เนี่ยก้อยระบุว่า
อยากจะให้น้องสานฝันต่อค่ะ คือน้องเนี่ยเคยฝันเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะ ว่าอยากจะเป็นนักเทควันโดทีมชาติไทย และวันนี้น้องก็ได้โอกาสนั้นแล้ว ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ
ถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะรุนแรงอย่างที่เคยบอกไปเนี่ยนะครับว่าจะมีผลกระทบไหมถ้าจะกลับไปรับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่ง
น้องบอกว่าตนคงจะทำอะไรไม่ได้ ห้ามความคิดใครไม่ได้ อะไรที่มันทำให้ไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน มั่นใจว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องก็พอ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ความจริงมีประเด็นอื่น ผมว่าตัดทิ้งดีกว่าประเด็นอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเทควันโดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ สำหรับน้องก้อยก็ยืนยันวันนี้จะเข้าไปจะถือดอกไม้ไปขอโทษโค้ชเชเชื่อด้วยซ้ำไปว่าเกิดความรู้สึกอะไรยังไง ในเหตุการณ์ในวันนั้นแล้วก็วู่วามเกินไป ความจริงเจ้าตัวก็ยังบอกกับสื่อบางส่วนอีกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับว่า หลังจากก่อนหน้านี้เครียดพอสมควรเพราะต้องรับกับกระแสสังคมมากมายไม่ว่าจะเป็นการแชทมาต่อว่าในรูปแบบต่างๆก็เลยเลิกเล่นโซเชียลไปเลยในช่วง11วันที่ผ่านมา มีเวลาอยู่กับตัวเองจากอาการป่วยที่เกิดจากความเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ล่าสุดก็พร้อมจะกลับมารับใช้ชาติอย่างที่ว่า เรื่องนี้ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
พี่เองก็ได้คุยกับนักเทควันโดรุ่นพี่เป็นต้นว่าน้องวิวเยาวภา นะครับหรือน้องเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำก็ดี อย่างน้องวิวเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหมเวลาโค้ชลงโทษนักกีฬาแล้วจะเกิดความรู้สึกโกรธ น้องบิวบอกมันมีเป็นปกติพี่ แต่เวลาลักษณะอย่างนี้เนี่ย ยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโซเชียลได้รวดเร็วขนาดนี้
อืม
อย่างน้องก้อยเนี่ยพอเกิดเรื่องปุ๊บ โพสต์ข้อความ
ค่ะ
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันไม่มีอย่างนี้อย่างโซเชียล Facebook Twitter หรืออะไรก็ตามที พอถึงเวลาผ่านไปอารมณ์มันค่อยๆหายไปมันกลายเป็นความเข้าใจมาแทนที่
อืม
แล้วมันก็จะไม่มีอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
กรณีของเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันก็เป็นผลจากโซเชียลจริงๆเมื่อยังมีความรู้สึกอยู่เนี่ยนะครับบางทีมันไม่มีอะไรมาหยุดยั้งหรือกรองความรู้สึกหรืออารมณ์มาไว้เนี่ยน้องไบรท์
ใช่จริงจริง
พอไม่มีอะไรมากรองเอาไว้รู้สึกอะไรยังไงเนี่ยมันก็พรึบออกไปเลย
ค่ะ ใส่ลงไปเลย
โพสต์ความรู้สึกโพสต์แสดงอะไรยังไงออกไป
ค่ะ
และพอโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้เลย เพราะมันออกไปแล้ว
แล้วก็เร็วมากด้วยโซเชียล
แล้วมันรวดเร็ว
ค่ะ
กรณีของน้องก้อยพี่เชื่อว่าน้องคงได้บทเรียนในแง่หนึ่งคือ การไปทำอย่างนี้เนี่ยซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบกับโค้ชซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่เมืองไทยมา12 ปี เกือบจะเสียกำลังใจอยู่เหมือนกันเนี่ยน้องไบรท์ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกือบจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ อย่างที่ว่า แต่ผลที่น้องก้อยได้ ก็คงจะเป็นบทเรียนสำหรับใครต่อใครอยู่เหมือนกันว่า สุดท้ายเมื่อมันไปจากโซเชียล ออนไลน์ ผลที่มันกลับมาที่น้องก้อยที่มันใหญ่ที่สุดก็คือโซเชียลนี่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นยุคก่อนสมัยก่อนมันจะไม่มีทางเกิดได้ใหญ่โตเป็นกระแสหนักถึงขนาดนี้ที่โถมเข้าหาน้องก้อย ซึ่งมันก็คือโซเชียลนี่แหละ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูก
เมื่อก่อนใครจะวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งคือมันไม่เป็นกระแสใหญ่อาจจะไม่เกิดเลยเพราะยังไม่ได้โพสต์แล้วหายโกรธซะก่อน หรือสมมติว่ามีอะไรเกิดขึ้นกระแสมันก็จะไม่ใหญ่โตรุนแรงเหมือนกับยุคปัจจุบันเพราะโซเชียลนี่แหละ มันเหมือนกับว่าโซเชียลก็ย้อนกลับไป โถมเข้าไปหา น้องก้อยซะเอง